Morning, students ประถม 5. How is going? Today is Friday, September the 10th. Now we are going to learn about Unit 5, Part 7. How healthy are you? Unit 5 Part 7. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสุดใจวิทยา นะคะ พบกันในวันศุกร์ที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2000 sorry พุทธศักราช 2564 นะคะ นักเรียนคะ How healthy are you? สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เรายังมีแบบฝึกหัดที่คงค้างที่เรามาทำร่วมกันนะคะนักเรียน แต่ก่อนจะทำแบบฝึกหัดร่วมกัน เรามาทบทวนคำศัพท์ใน Unit 5 How healthy are you นะคะ Vocabulary นะคะ Menu คือเมนูนะคะ Roast beef เกี่ยวกับอาหารนะคะ เนื้อย่างค่ะ Corn soup ซุปข้าวโพดค่ะ French fry มันฝรั่งทอดนะคะ Seafood salad นะคะสลัดที่ทำจากอาหารเนื้อสัตว์ที่อาหารทะเลนะคะ Soft shell crab ปูนิ่มค่ะ A steak สเต็กนะคะ A letter จดหมายค่ะ A stomach ache ปวดท้องนะคะนักเรียน A toothache ปวดฟันค่ะ A headache ปวดศีรษะค่ะ An earache ปวดหูค่ะ ออกเสียง ache A C H E ache นะคะ A fever เป็นไข้นะคะ A cough ไอค่ะ A cold เป็นหวัดค่ะ A sore throat เจ็บคอค่ะ A backache เจ็บหลังค่ะ A clinic สถานบริการขนาดเล็กของเอกชนนะคะ Medicine ยาค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคนะคะ ทบทวน ถ้าจะถามว่า เห็นเพื่อนเดินกุมท้องมาเราจะถามยังไงเจ็บป่วยค่ะ ตัวอย่างนะคะ หรือว่าเพื่อนถือผ้าเช็ดหน้าหน้าแดงสั่งน้ำมูกมาเราก็จะถาม What is the matter with you? เธอเป็นไรอ่ะ I have a cold. ฉันเป็นหวัดจ้าหรือไม่ก็ What is the matter with him? ถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นเพื่อนเราแล้วเราคุยกับเพื่อนอีกคน บุรุษที่ 3 นะคะ หรือ What is the matter with her? ถ้าเป็นสตรีเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะตอบว่า He has a toothache หรือ She has a toothache นะคะ หรือจะถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เมื่อวานนี้เขาไม่ได้มาโรงเรียน เมื่อวานคุณไม่ได้มาโรงเรียนคุณเป็นอะไร What was the matter with you yesterday? เธอเป็นอะไรเมื่อวานนี้ไม่มาโรงเรียนหรือ What was the matter with them yesterday? ถ้าหลายคนนะคะ Oh, I had เปลี่ยนแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น had. I had a headache หรือ they had headache นะคะ ถ้าได้ใช้เปลี่ยนประธาน What was the matter with her yesterday? หรือ What was the matter with him yesterday? ถามผู้อื่นค่ะ ก็จะตอบว่า She had a cough. He had a cough. ไอค่ะ นะคะ ถามเอาเหตุผลเอาข้อมูลนะคะ Why did you get a fever? ทำไมคุณเป็นไข้อ่ะ Because I work in the rain ตอบเหตุผลมานะคะ Why did they get a fever? Because they work in the rain. พวกนี้ก็เลยเป็นไข้ตากฝนกัน Why did he get a cold? Because he get wet. ตัวเปียกค่ะ เขาตัวเปียก เขาเลยเป็นหวัด Why did she get a cold? Because she get wet นะคะ เรามาถึงในโครงสร้างประโยคนี้เราได้เรียนหมดแล้ว วันนี้เราจะใช้โครงสร้างประโยคพวกนี้นะคะ มาทำแบบฝึกหัดร่วมกันค่ะนะคะค่ะ Open your book to page 106 นะคะ หน้า 106 นะคะนักเรียน หน้า sorry ค่ะ หน้า 106 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ เติมลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ดูนะคะคำศัพท์ที่เป็นประโยคสมบูรณ์เรามาดูกันนะคะ I ate นะคะอ้าวเปลี่ยนสีดีกว่า I ate กินอย่างไรคะ I don't feel well รู้สึกไม่สบายอ่ะ I have ปวดท้อง I ate ที่เราเรียนมาแล้วว่าไงคะ รับประทานมากเกินไป I ate too much เรารับประทานมากเกินไปนะคะ I don't feel well เรารู้สึกไม่ค่อยสบาย เป็นไรคะ ตรงนี้ I have a ปวดท้องค่ะ Stomach นะคะ ache A C H E ache I have a stomach ache นะคะ ปวดท้องค่ะ อีกด้านนะคะ I walk in the rain นักเรียนดูตามและอ่านตามด้วยนะคะ I walk in the rain เดินตากฝนค่ะ I don't feel well รู้สึกไม่ค่อยสบาย ถ้าเราจะรู้สึกไม่สบายเราจะพูดประโยคว่า I don't feel well นะคะ I have a อย่างนี้ต้องเป็นอะไรคะ Fever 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 นะคะ ออกเสียงตัว V เหมือนตัว F fever นะคะ โอเคนะคะ นักเรียนทำนะคะ นักเรียนทำด้วยทำนะคะทำในหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำหน้านี้ด้วยนะคะทำนะคะ มาดู extra กิจกรรมที่ do it in your project book นะคะทำลงในสมุดนะคะ อันนี้ทำในสมุดนะคะทำลงในสมุดแล้วกันนะคะทำลงในสมุดนะคะ อ้าว นักเรียนต้องพูดประโยคว่านักเรียนควรทำอย่างไรนะคะ What should or shouldn't should หรือ shouldn't ก็ได้ you do when you have a นะคะปวดฟันนะคะ ปวดท้องนะคะเอาโทษค่ะ ปวดศีรษะ ปวดฟัน headache headache ปวดศีรษะค่ะ แปลด้วยนะคะในนี้ ปวดอะไรคะ ไม่ต้องแปลก็ได้เนาะนักเรียนรูปมันบอกอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องแปลนะคะ headache ปวดศีรษะค่ะ toothache ไอตัว C H A A C H E นี่ค่ะ ออกเสียงว่า x x นะคะ x นะคะ toothache ปวดฟันค่ะ fever เป็นไข้ค่ะ stomach ache ปวดท้องค่ะ When I have a fever, I should stay in bed นะคะ เราจะทำทุกข้อเลยนะคะ เอานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อที่1นะคะ ข้อ2ข้อ3ข้อ4ค่ะ นะคะ ตัวอย่างนะคะทำในสมุดนะคะ HX นะคะ ข้อที่1นะคะ หน้าอะไรคะ EX จากหน้า ERCI CISE exercise from page จากหน้า เขียนไปงั้นแล้วค่ะ ให้เรียนรู้ 106 ค่ะ ที่มาที่ไปนะคะ จะได้รู้ที่มาที่ไป นะคะนักเรียน เอาละค่ะ ค่ะ When I เป็นไรคะ ข้อ1 H X when I have เป็นค่ะ have E A D A C H E X when I เมื่อฉันปวดศีรษะทำอะไรคะ เมื่อเราปวดศีรษะ นะคะ เราก็ควรนอนพักนะคะ แล้วก็ รับประทานยา สิ่งที่เราควรทำ I should take a medicine รับประทานยานะคะ take a medicine and take a rest R E S T rest ตัว R นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะเห็นเป็นตัว V ไป R เขียนไม่ถนัดในนี้ E S T rest นะคะ Take a medicine ความหมายคือ รับประทานยาค่ะ แก้ปวดศีรษะ และก็ take a rest คือนอนพักค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ When I have a toothache เอาละค่ะ I I should ไปทำอะไรดีคะ อันดับแรก พอปวดฟันต้องไปทำความสะอาดปากนะคะ I should brush sorry ค่ะ Brush my teeth. I should brush my teeth again อีกครั้งหนึ่ง And go to see ไปหาหมอ the dentist T I ตัว I นะคะ dentist นะคะ I should brush my teeth นะคะ อีกประโยคขออีกประโยคค่ะ I shouldn't เราไม่ควร I shouldn't eat sweet ของหวานค่ะ I shouldn't eat sweet too much. ความหมายก็คือนะคะ ความหมายก็คือควรจะ brush my teeth again นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ and go to see the dentist ไปพบหมอฟันค่ะ และไม่ควรที่จะ shouldn't eat sweet too much รับประทานได้แล้วก็บ้วนปากนะคะ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำนะคะ ครูก็สลับสีกันเขียนไป ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เอาอีกข้อค่ะ เอาให้ครบค่ะ When I have a fever นะคะ ตัวอย่างจากภาพนะคะ When I have a fever นะคะ I should stay in bed อันนี้เอาสั้นๆ ก็นอนพักนะคะ should stay in bed ความหมายก็คือให้คุณทำไมคะ ให้คุณstay in bed คือนอนพักค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 When I have a ข้อที่ 4 ก็ stomach ache. When I have a stomach ache นะคะ When I have a stomach ache เมื่อฉันปวดท้อง เป็นไงคะ ก็ควรจะยังไงคะ สิ่งที่ควรทำคือ I should ก่อน I should take a medicine and take a rest นอนพักค่ะ ปวดท้องก็ต้องพักนะคะสองอย่าง แล้วก็ I shouldn't eat too much รับประทานธรรมดานี่ไม่ต้องกินมากเกินไปนะคะ When I have a stomach ache, I should take a medicine and take a rest. I shouldn't eat too much นะคะ Shouldn't should นะคะ ควรหรือไม่ควรนะคะ นะคะ ต่อเลยค่ะนักเรียน Give the reason reason แปลว่าเหตุผลค่ะ Give the reason why you were not at school 3 days ago. ไม่มาโรงเรียน 3 วันให้เหตุผลค่ะ แน่นอนอาการที่เราจะหยุดต้อง 3 วันได้ มันจะต้องเป็นอะไรคะ ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะต้องเป็นไข้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างนะคะ เราจะนำตัวอย่างจากเรื่องที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมดมาเขียนนักเรียนจะเห็นได้ว่า ถ้าเราสามารถย้อนไปอ่านแล้วเราจะเรียบเรียงข้อความนะคะนำมาใส่ได้ ตัวอย่างนะคะ I wasn't นะคะ ที่เราเรียนมาแล้ว I wasn't at school ไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ อันนี้หมายถึงไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนะคะ 3 days Ago เวลานักเรียนเขียนนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปอยู่ในกรอบนะคะ ตอนนี้มันคุณครูลายมือตัวใหญ่มันจำเป็นนะคะ เอาละค่ะ เหตุผลก็คือ B E C A U S E because I walk อดีตนะคะ I walk in the rain เหตุผลผ่านมาแล้ว 3 วัน I walk in the rain เดินตากฝนค่ะ I walk in the rain นะคะเอาละค่ะ I was ทำให้เราเป็นไข้ I was ill ให้เราให้ป่วยเลยค่ะ เราป่วยนะคะ I was ill นะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ I had ใช้ had นะคะ had a cold จากที่เราเรียนมาแล้วทั้งหมดเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ I had a cold ต่อไปอีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าลองเป็นหวัดก็ a cough C A C A U G H C A C O U cough นะคะ a cough หมายถึงว่าทำอะไรคะ a cough นักเรียนก็ไอจามนะคะ a cough นะคะ C O U นะคะ A cough นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ นักเรียนช่วยกันค่ะ เป็นหวัดแล้วต่อไปอะไรดีคะ อ๋อ ลองเป็นหวัดนะคะ ไอ แล้วก็น้ำมูกไหลค่ะ น้ำมูกไหลเรียกว่า a runny nose a runny nose นะคะ and นะคะ and อะไรคะ มีไข้ด้วยค่ะ and a fever นะคะ and a fever too ด้วยนะคะ a fever too นะคะ ต่อไปค่ะ เกิดอะไรขึ้นต่อ อีกขึ้นประโยคใหม่เลยค่ะ My mother ทำอะไรคะ แม่พาอะไรคะ My mother took take นำนะคะ ต้อง took ค่ะ took me ตัวฉันค่ะ took me to To see the doctor D O C T O R พาไปหาหมอนะคะ doctor อ้าวละค่ะ บอกไหมคะอันนี้ไม่ต้องลบก็ได้ค่ะไม่ต้องมีนะคะไปหาที่ไหน at the เราเอาคำที่ให้เรียนนะคะคำที่เขาบังคับให้เรียนให้ใช้ ที่เขากำหนดมาในโครงสร้างพื้นฐาน คลินิกค่ะ ที่เราอ่านบ่อยๆนะคะ at clinic นะคะแล้วยังไงต่อคะ บอกเหตุผลหน่อยนะคะ Today วันนี้ล่ะค่ะ Today I am alright. Today I am alright นะคะ Today I'm alright นะคะ Today วันนี้ฉันสบายดีนะคะคำว่า today I'm alright วันนี้ฉันสบายดีแล้วนะคะ อยากให้นักเรียนดูนะคะ เรื่องที่บอกมามันผ่านมาแล้ว 3 วันนะคะ wasn't นะคะ walk อดีตนะคะ was had นะคะ took มาจากคำว่า take นะคะ อันนี้ปกติแล้วค่ะ พอได้ตัวอย่างนะคะ I wasn't at school 3 days ago because I walked in the rain เหตุผลค่ะ I was ill นะคะ I had a cold, a cough, a runny nose นะคะ and a fever too นะคะ เป็นไข้ด้วย ไอด้วย น้ำมูกไหล runny nose น้ำมูกไหลนะคะ runny nose น้ำมูกไหลนะคะ My mother took อดีตค่ะ took me to see the doctor อันนี้ see เราไม่เปลี่ยนนะคะ took me to see นะคะ at the clinic ค่ะ Today I'm alright วันนี้ฉันสบายดีแล้ว ความหมายก็คือวันนี้ฉันสบายดีนะคะ ต่อเลยค่ะ อ๋อ คุณครูว่ามันจะมาก มันจะเยอะไป เดี๋ยวนักเรียนจะเบื่อนะคะ จะทำไม่ไหว ครูขอจบในเรื่องของตอนที่ 7 นะคะ เป็น Unit 5 Part 7 ตอนเท่านี้นะคะ มีปัญหาอะไรโทรถามครูได้นะคะ นักเรียนถามได้นะคะ โทรมา ค่ะ Thank you for watching.